มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นได้รับการจัดตั้งขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนา พระอิสริยศักดิ์สมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน เฉลิมพระนางเป็น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ หก รอบ ในวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ที่นี่ไม่จำกัดการเรียนการสอนอยู่เพียงในห้องเรียน ทุกๆที่สามารถเป็นห้องเรียนสำหรับคุณได้ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนแบบออนไลน์ที่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ทำให้มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นของเราเป็นผู้นำในด้านการเรียนการสอนที่มีนิสิตหลายพันคนจากทั่วประเทศ และมีอัตราการเติบโตสูงขึ้น สมกับที่เราได้ชื่อว่า The Leader in Network Education กว่า ยี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีปณิธาน มุ่งมั่นบุคลากร ระบบการศึกษา และสิ่งแวดล้อมโดยต่อเนื่อง มุ่งเน้นสู่ความเป็นเลิศทางคุณภาพการศึกษา สร้างคลังแห่งขุมปัญญาที่จะพัฒนาบุคคลให้เป็นบัณฑิตที่เป็นปัญญาชน สร้างให้แต่ละคนกว้างไกลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตน สังคม ประเทศชาติ และมนุษยชาติเป็นที่สุด ด้วยอุดมการณ์แห่งความร่วมมือยิ่งกว่าการแข่งขัน เราผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพป้อนเข้าสู่ตลาด ทำให้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาสามารถเป็นกำลังสำคัญของวิชาชีพนั้นๆ ในอุตสาหกรรม จนกลายเป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้จำนวนนิสิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มสูงขึ้นในทุกๆปี เพราะเรามุ่งมั่นที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งอนาคตที่จะส่งเสริมนิสิตกลายเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ควบคู่กับความมีคุณธรรม จริยธรรม และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพของตน พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน